และยำใจจริงๆครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากราบขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานหน้าช่องทุกคนทุกท่านเลยครับน้อมรับทุกความผิดพลาดไว้จริงๆครับสามคู่ที่จัดวางไว้หน้าช่องเมื่อวานนี้เอาง่ายๆว่ามาแค่หนึ่งดับไปสองอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีเอาเสียเลยแต่ทิ้งอดีตไว้แค่ตรงนั้นครับเพราะสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้อาจจะดูบางตาแต่นัดบอกเลยครับว่าตั้งใจทำการบ้านมาอย่างหนักจริงๆครับเพื่อที่จะหยิบยกสามคู่เน้นๆให้พี่ๆท่านเอาไปเทหน้าตักทบต้นทบดอกกันไปได้เลยครับและไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับใครที่อยากทบต้นทบดอกกับนัดกระโดดขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยสามคู่วันนี้จะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ ลุยกันที่คู่แรกครับเปิดหัวกันที่อังกฤษลีกทูครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านของฮาโรเกตทาวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของคอนสคาเตอร์โรเวอร์ครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างคอนสตาเตอร์ดูเหนือกว่าครับหนึ่งตุงเฮเล็กๆสองตุงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะฟอร์มแตกต่างกันเสียเหลือเกินครับเจ้าบ้านอย่างฮาโรเกตทาวเนี่ยต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่เสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับและแพ้ไปถึงสามเกมวันนี้อาจจะดูเหมือนได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่เจาะลึกเข้าไปดูสถิติในบ้านห้าเกมหลังสุดในถิ่นไม่ได้มีความน่ากลัวเอาเสียเลยครับแพ้ติดต่อกันมาในถิ่นเนี่ยห้าเกมเต็มๆห้าเกมติดๆแล้วครับสวนทางกับฟอร์มของคอนสตาเตอร์ทีมเยือนเสียเหลือเกินครับปัจจุบันอยู่อันดับที่หนึ่งด้วยคอนสตาเตอร์เองมีผลงานที่โดดเด่นมากครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการสะดุดแพ้หนึ่งเก็บชัยไปถึงสี่เกมวันนี้อาจจะเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ถ้าวัดกันในเรื่องของศักยภาพของตัวนักเตะระบบทีมและฟอร์มณตอนนี้ทีมเยือนอย่างคอนสตาเตอร์ดูเหนือกว่าเสียเหลือเกินครับบวกกับกระแสภายในวันนี้น่าจับต้องมากๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้การันตีเลยครับวันนี้ทีมเยือนอย่างคอนสตาเตอร์ครับจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนเน้นๆหนักๆไปได้เลยครับ บราซิลครับครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเราครับวันนี้ทำการแข่งขันสองคู่คู่แรกที่หยิบยกมาฝากครับมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมิไนโรครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาเปาโลครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะโจทย์เปิดมาวันนี้ค่อนข้างใกล้เคียงแต่ก็แอบมองว่าเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมิไนโรเหนือกว่าถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากแอตเลติโกมิไนโรเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของเซาเปาโลได้ทุกอย่างจบแฮปปี้สดใสทันทีครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะในเมื่อโจทย์เปิดมาแบบนี้ครับนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังความพร้อมต่างๆแล้วเน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมิไนโรได้เลยครับเจ้าบ้านฟอร์มช่วงหลังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีจริงๆครับห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมและวันนี้ยังกุมความได้เปรียบที่เล่นในบ้านบวกกับเกมแรก ก็บุกไปเอาชนะทางด้านของเซาเปาโลมาได้ถึงถิ่นกุมความได้เปรียบไว้ทุกมุมทุกด้านจริงๆ ส่วนทีมเยือนอย่างเซาเปาโลเนี่ยทรงบอลกำลังเป๋เลยครับ ห้า เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะได้เพียง สอง แพ้ไปถึง สาม เกมครับ และวันนี้ยังบุกออกมาเป็นเกมเยือน ซึ่งเกมเยือนของเซาเปาโลเองมีปัญหามาอย่างยาวนานเลยครับ ห้า เกมหลังสุดในบททีมเยือนยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย วันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงครับ กระแสอาจจะดูไม่ชัดแต่เชื่อเสียเหลือเกินครับว่าโมเมนตัมและมุมที่จะชนะอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมิเนโรวันนี้จะเบียดชนะเซาเปาโลได้เป็นอย่างน้อยครับ บราซิลครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านของฟลาเมงโกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของบาเยียสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างฟลาเมงโกเหนือกว่าครับโจทย์วันนี้หนึ่งตุงเฮเล็กๆครับสองตุงได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนัดทำการเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังความพร้อมของทั้งสองทีมเน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกได้เลยครับเกมแรกฟลาเมงโกกุมความได้เปรียบได้ก่อนครับบุกไปชนะบาเยียถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์และวันนี้ยังเป็นเกมในบ้านของฟลาเมงโกด้วยครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มภาพรวมของฟลาเมงโกอาจจะอยู่ในเกมที่ไม่ดูดีเท่าไหร่ครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้สองแพ้สามแต่การที่กลับมาเล่นในบ้านฟลาเมงโกมีผลงานที่ดูดีเสมอห้าเกมหลังสุดในบ้านของตัวเองไม่เคยแพ้ให้กับใครเลยแล้วหนักไปทางชนะซะส่วนใหญ่ด้วยครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาเยียอยู่ในช่วงที่ทรงบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับภาพรวมห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการชนะสองเสมอหนึ่งครับและแพ้ติดต่อกันมาถึงสองเกมแล้วและวันนี้ยังเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและบอกเลยครับว่าเกมเยือนของบาเยียห่วยสุดๆครับและวันนี้เกมเยือนที่ห่วยบุกมาเจอกับฟลาเมงโกที่เล่นในบ้านฟอร์มแข็งแกร่งเหลือเกินแบบนี้บวกกับวอเตอร์และกระแสภายในน่าจับต้องเสียเหลือเกินครับเก้าสิบนาทีนัดการันตีฟลาเมงโกจะเบียดเอาชนะทางด้านของบาเฮียได้อย่างแน่นอนครับและนี่คือสามคู่เอาไปทบต้นทบดอกได้เลยเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์สำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ